นะไปสองคำแล้วไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแซ่บทางทุกคนเนะทากินยอดทากินยอดกาบพักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีตอนทับสุซองบัรมนาเก่าโทนเลยสบายดียามเศร้าๆทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณโมงแปดโมงป่ายทุกคนเลยเอ้า ต่อจากอีพีที่แล้วทุกคนเลยหลังแกเอาหาหมูมากระดังพืชดังไฟล้างไวชากให้ครัวทุกคนเลยจะได้เดินทางกลับบ้านวันนี้โอ้ทางทีมงานเหมาะตื่นเต้นทุกคนเลยตัวใหญ่ก็มันนี้ดีใจขนาดทุกคนเลยพ่อวาสุลเล่หนี่ใหญ่มาสุนี่เฮงใหญ่กูเก่าอีกมาเรื่องน้ำกันวาชิป็นใหง่ใหทุกคนเลยต่างจากที่เราปั่นพูดกันแลี่ยวเพล่ะจะได้เดินทางกลับทุกคนจะได้ก็ฝากน้ำทุกคนเลยลืมเลยฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอกำลังใจส่งบททำในเด้อทุกคนเลยก่อนมาเลยยอดไลค์ยอดกดติดตามกันย <attributed> uh ังหน่อยอยู่ทุกคนเลยหาเพจกระสางใหม่ทุกคนจะกรฝากน้ำพี่พียังนองทุกคนที่เข้ามาติดตามทับซมทุกคนเลยไปไปเบิ้งน้ำกันบัดนี้ไฟกำลังลุกไฟกันโอ้มือนีสิอยู่ต่อสิยากแล้วมือนีเนาะฮะโอ้ย่านันขอย่านเตะบาลทองไม้นะฮะ โอ้ยขอให้ได้สิมิแต่เอากระแตเท่านั้นแหละยังในพานใหม่คพิ่นยังได้เก่งเถื่อกำลังมาสิทธิสอนวิชา์นำในพานใหญ่เพิ่นมาเป็นลูกศิษย์ในพานทองไม้เพิ่นนี่แล้วแรงละนาหรือว่าเออโบจักเว้ยเห็นละเพิ่นว่าคันเห็นเนื้อลรือลรงละนาลด ่พอทําทเองเราโบจักไปล่าาก้นกมันแพงไปนาเต็กโอ้ยนี่แหละเขาว่าบบฮูจักกระต่างกันเลเขามากับเพิ่นก็บอกเป็นน้ำแน่วิธีการล่าทุกคนเลยทางไฟลูกแห้งซะก,ก่อนคนนะสามศอกปลายศอกมาทำทุนเลยสอกเบ้างแลยสอกอันบาทองไม้นต่ปลายน้อยเดียวบ้นานั้นปลายคืบมาทำนะรอบนี้นะ เอาเห็ดตะลุยบ่ใส่แก่น้ำหม้อพระเจ้าเห็ดตะลุยอีกได้เห็ดตะลุยอีกฮู้ไปเริ่มลุกแล้วบ้านนี้เกี่ยมหามใส่แด้วทุกคนได้บ้านนี้นะมันชีสวยการเดินทางทวนเลยได้หมูวบะทองไม้กับเฝ้าอยู่เมื่อฝากผู้สาวก่บ้านนี้นะต้นกระไดโอ้ยคนเอาบุญผู้สาวปากนี้พ่อแม่ไม่ได้กินกระยาได้

ไม่่ได so well? right ้ต้องลงมืนข่งเชือกโบกเอาไมมเงาเงาไม่พูดนึเอไม้เชเือ้าลหลอมเล่นอ่นาะอย่รมรอมไปนี่หลมของแค่แทวาเ่ยแท้ว้าออยู่เส้นดินไวบ้านนเอานะมีไหลายเอานะ

ไม่แลกเอเออายก็คอยจีัน่อยหน่อยล้วเกบมาใหญ่เ็บเก็บอะไรลืมป้าทำมันก็้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย่างคารามคมาอามามคเ ยันมือเอ็ดมีนี่ไล่ไปเลยคือก่อนอยากได้แบบตรงน้เนาะตัวนั้ได้จนดับที่ดีอยา่นี ยังขัดต่อจี้ยู่ทุกคนเลยยังบ่เลวเซะได้ที่มันละเอียดจังหน่อยนะีนนนนนะแล้วจัดแล <ๆ S 1> ้วสุดยอดแล้วเออพอเห็นคลิปแล้วเจ้าฟอนนี่นแหละมันจังหมานเองนะมาคลิปนี้ก็ฟอนอีกหมานนี่แหละ รอบหนาไหนไงโย่ <c oughs> สิสังหลังโลดอะไรได้แต่ในพานคนก่อนแล <c oughs> ้วจัดให้ยอดเยี่ยมโลดยกมือ,อย่างเดียว มือพ่อเอ้รลดและไปเห็นเพื่อไม่ได้เพื่อกับมาเซยังอ่านเอาอยู่เนาะยังไ่ได้ว่าดท้อืมอ

ปันพูดกันทนเลยฉอนว่าทำเองกักบเบาเพชรเป็นผู้เพชรพูดทนเลยเอาทองไม้เพื่อนแหละเชือซานนักการสำเร็จขี่มันทนเลยเรือพนมันเหมอบผลประเทศละเอียดเอาปั่นพูดซิ่งกันหลังนี้ก็ดีแท้ชินผมมันจะพองแม่งดีแท้เลยนะ ข้อเปดีว่ะสองทีสองตีหางหางสอง,สอง,ส,องสองเลยเนาะเออไม่ได้จัได้จังไรใช่นะปาดเด็กอันนั้นบึงนึนเดียวดีแล้วโคตรบอกอออน่าเลิศเร็วไ้เตมหน่อยลปซิ่ออ่ กิต <ort>. ้องที่ไหนขั้นตอาาอะไรกันต้องหาน่นรงขวข้าวแบนบบนทางฝัน่ได้ทางฝันฝานรูด หลังกันพูด,ดอยู่ทุกคนเนี่ยบ่ายซื้อได้มาทำเอ้เห็นก่ะเชื่อมันน้อยกะจังอันน,นั้นซื้อกระเชอมแล้วบเพิดเป็นเชียร์สนันเปนเชียร์สันได้ <c ười> เคนได้ลายโตเลยนี่เลยก็ได้ดอกหอมปุยยาด้วยฮะั้ง บอตอน้น่ตอนใหญ่เอนใหญยังสบายเนาะจอชิมาสัมเละตอนนี้น่อยน่อยมันเสียเวลาทุกคนมามามาทุกคนเี้ปั่นข่าหารเร้ากันมาหนิ้งปิ้งเมนูเมนูหลักอาะไปสองคแล้วอ่เทาทุกคนมาจินยอดหากินย

บ้านเลยทำเต็มเลยเนาะถึงถลาของมันตัวทดีเลยนะวไหวไม่ทำเนี่นมะกยิน คน้องมาคอนนหต้มกราทม้านของนทำไก็ตายแล้วนี่นะนี่นะติดคุกตากแดดนะมป่าัวโอ้โหไ้นมาที่นนเอาวอนไหเราอนควอนอ คนแฟนขอยขนาดตุ้งก็นไม่ก็องหลายหนอยเลยกระสอบมนหลายจุ่มลยกรโมงมันที่หลายจุ่มเลยอยมาจำไม่ได้โหเลยมารอบนี้ครับันี่รอบพร้มนี่เป็นไงไงเนไมารอบนี้เจอกระเป๋า่อึง

ไปเรียบร้อยๆทุกคนเลยนม่เหลือแต่สิ้นแห้งนี่ปั่นผู้สิ ouais. ้นแห้งด้อันนี้ผู้สิ้นเปียกเลยนะสิ้นแห้งเฮาเพชรเอาคนเดียวเด้อสิ้นแห้งเอือเออเอาแล้วเนี้ยเนี้ยเอามักเท่าได้ตัวแห้งเนี่ยกระไรเฮาเพชรคนเดียวเนี่ยนะลอยคนเดียวจะก็ตัวมีเปื่อยแล้วเนาะบ้าเลยบอตัวตัวแห่งนี่แหละอันบ่าวทองไม้เพื่อจะไปต้อนผู้สาวนะ ระบบเก่าอ่ะตอนนี้ทางใยพานเพื่อเก็บเครื่องเก็บของแล้เก็บเครื่องไว้แท้บ้านทองไม่คนนี้โตละกินหอยบางก้นกินหอยผู้สาวแหงแล้วกินหอยด้วนะดนเดาตอดในแห่งกับเต็กแล้วห้องอย่างเมื่อไวเออผู้ใดได้กายิ้มแบบง่ายเลยเออยิ้มเป่วยป่วยแล้วผู้ใดได้นะ แนนน่เเมืออห้าาสินแหงไหมสินแหงเข็มปั่นสินแหงเลือกกระดูกไว้ก่อนแยกกระดูไก,กดไว้ไไแล้วปั่นสินแล้วค่อยปั่นกระดูกค่อยง่ายอ่ะไหนพานผลออกก่อนคนนี่เดี๋ยวไปแต่งเสริมกันกอนเดี๋ยวเพ็ดคนออกก่อนนนวหลังลได้ตัวแห้งก็ได้ตัวเปียกก็ได้ ข้าวสารนะ้ากันนะเผกปุ๊ได้ได้เอาไปเลยเด้อปุนี่เเจียวจของมาทำนะโอ้โดีก้อนคนเลยกระเป๋าหน่อยพูดน้อยแห่งฮะในหูของผางคือปลาท่อนอีดะเพ่งเนาะของผ <c oughs> างหนาวไหม ไปถุงแงงมาหูคนเนาะ,ะศานาไยู่ถุงแงงมาเลยก่แต่เขาคลิปมานาวน่ไมะนาวบ้านมีนาวนดันเกียรนิเนะาะมนโผล่ึนัันตัวแรกทันดีทุกคนเลยอันนี้ทิ้นแห้งเลยเอไดละผู้เส้นแห่งเท่านี่ยอ่ะเดินทางกลับบ้านกันทวร์นมนัน เอาถือว่าเก็บเครื่องของเสร็จรถที้บร้อยทุกคนเลยส่วนเครื่องกระเป๋าเขามัดตะา,ายไปในตัวเลยซีนหมูปา่าทั้งทั้งหนาเลยกระดูกมันไปเดคหลายเติบได้ประมาณสิบป่าโลดูลมุงสูงเลยไปเลยเจียมออกเดินทางเลยผู้รถอันบะเพ็ดประกะเต็มมัยะ hey, ทุกคนเลยตอนนี้กําลังเดินทางกลับบ้านเลยนะเอาสำหรับคลิปนี้กันให้จบเพื่อนี้ขอบอขอบใจเพืุ่นทุกคนสคนับสนคลิปแต่ต้นจบโอกาสหนา้าวิดีโอหนา้าพ่อไหม คลิปนี้บายสบายดี